ส้มหมากสีดา <laughs> เห็นหมากสีดาละส้มอันนี้ สวัสดีพี่น้อง หากลับมาแต่เฮือนยายเงิงพี่น้องเอ้ย มันก็สิมาเบิ่งอาสายแดกเป็นไงบ้างคะ ตายหรือยัง ทางบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละ ไปลงมาเบิ่งอาสายแดกด่วนเลย จะตายหรือยัง <laughs> คำเว้านี่นะพี่น้องมันติดปากเด้อ อย่าว่าเด้อ อย่าดราม่าหนูเด้อ โอ้ย เพิ่นเอาต้นนี่มาปลูกบ่ แต่น้ำอันนี้ก็ได้ ผู้บ่าวอยากมานอนนำ ยายเขียวไปไสแหละ อ๋อ ยังบ่ทันตาย บ่ได้เห็นหลายมื้อแหละ คิดว่า ยายเขียว มื้อนี้วันหยังวะ เออ มื้อนี้วันเสาร์ ซักผ้าบ่ เอาไปหาเบิ่งหมากสีดาก่อน มึงจะมาเบิ่งยายเขียว ให้ยังกินก็
แกงหน่อไม้
โอ้ย เมื่อยเด้
กินบ่
บ่กิน บ่กินแกงแต่กินหน่อ ให้เบิ่งหมากสีดาก่อนพี่น้อง อุ้ย ออกบ่แล้วข่าวนะ ในไสก็หมากสีดานะบ่โห เขียว โอ้ ว่าสิมากินหมากสีดาอีนายนี่บ่มี พี่น้องจะมาคิดถี่แท้เด้ จะบ่สุกช้ำนะ โอ้ย ยังคือมัดถุงยางไว้แนวนี้บ่ บ่มีหมากสุกซ้ำ ยัง โอ้ย ตะปูมันยังจะมาได้เดี๋ยวจัก <laughs> โอ้ย เอา นี่ได้แล้วหมากหนึ่งนี่ นี่แหละหมากหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิมากิน เออ ยายเขียวอาบน้ำ ข้าวเพิ่นก็ออกได้เลยพี่น้อง มันก็จะเป็นหมู่บ้านเด้อ บ้านนาโมง บ้านเฮาอยู่ก็จะเป็นบ้านโนนสูงเนาะ บ้านหลังสีเขียว เขาก็ออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เคี้ยวยังอาบน้ำอยู่ มาถ่ายคลิปเคี้ยวนี่ก็ได้ จักยังเฮ็ดหยังดอก เพิ่นสิอาบน้ำแล้ว เพิ่นสิลงมาเบิ่งใหม่ สิไปเอาเท้าซะก่อน สิไปเอาเท้า เอ้า มันแล่นลงมานำเนาะ มาโทษลงไป เออ
มันลากไปนะ
เอามาให้เขา
เมือบ้าน
เมื่อวานเนี่ย เมือเรา
เอามาให้ไผซั่น
เจ้านำอาเทน
เออ ตัวโน้นเขาอาบน้ำเมื่อกี้ เขาอยู่นี่แล้ว นี่นะ เพิ่นสิแกงหน่อไม้สุก
ดีแล้ว
อันหนึ่งข้าวยังบ่ได้เลย
ยังเฮ็ดหยังบ่ได้แฮง
มีแต่เฮาเลยลุกนึ่งข้าวแต่เช้า
โอ้ย พี่น้องเอ้ย อีตนเด้
เพิ่นก็เฮ็ดกินให้กินอยู่ แกงหน่อไม้นี่แหละ เฮาก็สิลองเบิ่งมื้อนี้แล้ว แต่ว่านี่ก็ผัดข้าวสู่บักไก่กิน
เออ งานหน่อยจังซี่ เอาซื้อโตใหม่บ่
โตวัดเฮาเลย
ฮะ
750
ชุดหนึ่งบ่
อันหนึ่ง
อ้าว แกมันเป็นสูท เป็นสูทบ่แม่นบ่
ชุดหนึ่งก็ 1,000 กว่าบาท อันนี้เฮาเอาแต่โต
เอาแต่โต๊ะ บ่ได้เอาตั่ง
เพราะว่ามันบ่ฮอด 20 เด้ มันหักเบิดเลย
สลายปี เดี๋ยวสิลงมาเบิ่งใหม่ ไปหาเอาเท้าก่อน เดี๋ยวสิลงมาเบิ่งใหม่พี่น้อง พะยะอาบน้ำ ไปหาเท้าซะก่อน เอาเท้าแล้วเราก็สิไปหาอาบน้ำ รถจงน้ำผู้บ่าวก็ตาย <laughs> บ่แม่นรถตาย มันคา ไปบ่ได้ บ่าวก็มีแต่ผู้หล่อๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาจากเอาเท้าแล้วพี่น้อง ตอนนี้ 10 เอ้ย บ่ายโมงแล้วได้ ตอนนี้บ่ายโมง ได้ยินแต่เสียงหมาน้อย ลงมาเที่ยวสะแดกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ทางก็เริ่มแห้งแน่ เมื่อเช้านี้ยังแบบพองๆ ยังเปียกเปียกอยู่ มัน อันนี้มันแดดมา เอ้ย เอ้ย กินอีหยังนั่นน่ะ ฮะ อย่าเหี่ยว อย่าเหี่ยว โอ้ ผู้ใดหัวหยุกหัวหยองพี่น้อง ผีดงผีป่าอยู่ไสพี่น้อง
เอาผีดงมาพ้อผีป่า
แม่อีมาไก่ถามมึงนะ
บ่
ยังลูกหล่ะ
มึงบ่ได้เอาเทาบ่มื้อนี้
เอาหยัง เอามาให้เขา
ได้ติ
น่าจะกินหวานมัน
บ่ ผู้ใดจะฮู้จักกับมึงน่ะ
ชื่อแนวใด เอาถามนะ
ก็บ่ได้ถามชื่อเขาเจ้าแหละเนาะ กูว่า อันจักหมู่อะไรอีเคนว่ามื้อนี้ ห้วย สองหมู่สามหมู่แล้ว ลงแต่อีกับอีเอื้อยกับแม่ปะไก่ อีเอื้อยนะ อันมันเอาไปให้ไผลาวอะ
เอามาบ้านเมื่อวานนี่
ว่ามันก็มาบ้านให้แม่มัน จักมันเอาขึ้นไปจักไผเอานำไหนแล้ววะ แล้วยังฮู้จักมึงอีเอื้อยนะ
ผู้ใดวะ แม่นนาดมไซ
คืออยู่
มาไกลขนาดเนาะ
คืออยู่ พระนาอุดมไซ
นาดมไซเรนอาจารย์
นี่แหละ สองหมู่บ้านนี่แหละ
กูบอกอีดำให้มันตั้งป้ายขายเทา
มึงเป็นคนถ่าลงเอาขาย
โอ้ย ใช่เบิดแล้วค่ะ ซ้ำนี่บ่ ซ้ำนี่บ่ มันขุ่น มันขี้ร้าย มันมีแต่ขี้เหงื่อ
มันขุ่นแล้วไผมาลงแน่มื้อนี้นะ
โอ้ย กะมื้อวานนี่กะเอา มื้อก่อนน่ะกะเอา มื้อก่อนๆน่ะกะเอา
บ่เปลี่ยนไปยา
เรียนมื้อนี่วะ
เอามาใส่ไว้
ป่าจูนบ่ลงตอนลงหลี
ย่านพวกเอาเทาบ่
จักปลาผีบ้าได้สิไปรับตาลงหัว
โอ้ย ยังไปคืน ไผไปเอาเนาะ มันก็ลงยังไปคืนผู้ เป็นไงยาย รอดตายแล้ว
เป็นคน เป็นคนอยู่หั่นแหละ
เออ มัดได้แล้วพี่น้องเอ้ย มัดเสื้อได้แล้ว
อัน ก็สิมัดไว้นะ เสื้อมันเพิงแล้วมันซูนแล้วมันคัน คันแหละ คันๆ ผัดเจ็บๆ สวัสดีเด้อพี่น้อง คันเจ็บๆ แล้วก็มัดไว้นี่ บ่ให้มันเพิงอะเด้ บ่ให้มันซูน ให้มันหัดเขาเลย มันยังอยู่สี่ห้าเกล็ด มันทันตกเบิด
กินยานะ เป็นได้กินยานะ ไข้ทางในนะ
กินยากะทุเลาลงอยู่ ความเจ็บทางใน แต่มันก็ค่อยทุเลาลง
พี่ตานี่นะ ไปขุดมันอยู่ไส
นู่นนี่ บ้านให้เมื่อวานนี่
มึงน่ะไปขุดมันน่ะใหญ่
เออ ไปคุย เฮ็ดซ้ำไอ้น้อง
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแนวใดตู้เย็นพู้น อาเทนมาอีกที
มันสิเอาเมือไทย
เมือไทยพี่จังเฮ็ดยังบ่ได้เฮ็ด
คือบ่เฮ็ดซะ
ไม่มีไผเฮ็ด
เฮ็ดโทน
เอาลงมา
ขุดมาให้เลย
บ่มีเวลา
ต้มน้ำตาลโลด ต้มน้ำตาลโลด ต้มน้ำตาลกับกะทิโลด หามาโลด มันก็มา
มันบ่เฮ็ดซะ
ต้มแล้วมันน่ะ
หนึ่งเรียบร้อย ผ่านเรียบร้อย ปั๊บ เรียบร้อย ถามอาติงพู้นแล้ว <laughs> เลาไว้ไสบุบ่ฮู้
เขาสิว่าเฮ็ดกินก็บ่เอามาเฮ็ดนะ
ยังได้หลายบ่
โอ้ย มื้อวานนี้ถุงยางปล่อยปลาถุงน้อยๆ น่ะเคิ่งเลย หามาก็บักหลายๆ เอามา
เด้
กะต่าน้อยๆ ซ้ำเฮาเอาเท้าน่ะเต็ม แล้วก็ใส่ถุงนำ มื้อวานนี้นะ
บ่
ฮะ
หน่อไม้เป็นจั่งใด
หน่อไม้นะ เขาหาทุกมื้อทุกมื้อ <laughs> เออ เขาหาใส่ถุงแล้วเดี๋ยวนี้นั่น อีแม่ลาวว่าสิมาก็บ่โทรบอก ลาวว่าให้ซื้อถุงมาใส่ มาใส่ถุง ยังบ่ได้ถุงจักถุงว่าซั่น
หลับตาอยู่กับคัน เกา มือตาน่ะหลับมือเกา
บ่อยู่ใกล้ห้วยปานนั้นยังเฮ็ดหน่อไม้ถุง โอ้
ยายเฮ็ดไว้จักถุงสองถุง เทื่อว่าลูกหลานอยากหั้นนะ ลาวหาหน่อไม้สดกินดอกนั่นน่ะ อยู่นา
อย่าป้อลูกหลานอยาก เจ้าของอยากก็ว่าลูก
ลาวบ่ค่อยได้กินในหน่อไม้ถุงน่ะ ในเฮือนน่ะ มีแต่เขาเอื้อยลวกมา แล้วก็เอาไปแกง แกงนะ อันแม่เฒ่าแกงนะ กินกันเลย แต่ลูกหลาน
เอื้อย
ไปหาขุดมันแล้วจะขาดนะ มันไปซื้อมาอยู่นี่ บ่ได้ออกปากช่องยังมาอยู่
แล้ววันนั้นมึงอยู่ปากช่องนะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้ก็ใส่ขาดนะไปซะก่อน
ใช่ เพราะบ่ได้เหยียบน้ำ
มันก็อยู่เนาะ
แล้วเบิ่งเกิบได้บางหนักๆ นะมันน่ะ
ของกูน่ะได้ปีหนึ่งนะเหี้ยเนี่ยมัน
ซื้อใหม่นี่ อันนี้ก็ซื้อแต่ปีกายนี่ อันนี้นะ
มันอลียอมรับว่ามันแฮงนี่
ซื้อแต่ปีกายคือกันนะอันนี้นะ
มันขาดสิไปหามาใส่อีก
โอ้ย ถือไปหั้นถือมานี่ มันยังดีๆ อยู่ข้างหนึ่งนะ ข้างหนึ่งนะมันขาด ห้องพลาด ตั้งแต่ได้เทื่อพลาดแล้วก็พลาดแล้วพลาดอีกเนาะ
บ่ ถือไปหั้นถือมานี่
เออ ถือเข้าป่าลงดง ลุยน้ำลุยโคลน
โอ้ย อีสนี่ มึงบอกเข้าป่า มึงสิไปอยู่ไส
ไม่ ก็อยู่แถวบ้านแถวเมืองเขานี่แหล้ว
คือเห็นหมอมาแต่เฮิง มา มาใหม่บ่
บ่ มาหนึ่งแล้ว
คือว่ามาตอนรถคาน่ะ
ฮะ มาอีกบ่
มาอีกบ่ มันมาบ่ตอนรถคาน่ะ
บ่นะ
อ้าว
บ่ได้ เสียงรถอูดอูดน่ะ ฟังกูสิเว้า กูจูงงัวอย่างน่ะ กูว่ารถมาเทหินให้บ่าวฮิป บ่าวฮิปสิเทพื้น เสียงรถอูดอูดเลยเนาะ
ยาย เขามาส่งน้ำแล้วก็รถคา ว่าซั่น ถอยหลังแล้วก็คา
เออ สบายดีพี่น้อง บ่ละว่ารถมาส่งน้ำ
รถคา เจ๊ดำว่ารถบ่าวบอยสิเทพื้นแท้น่ะบ่ว่าซั่น
ก็ได้ว่ารถมาส่งหิน คือว่าเสียงถอกอ้าอ้า บ่าวฮิปสิเทพื้นบ่
มาส่งแล้วก็คา ชวนผู้บ่าวไปเอาเท้าก็บ่ไปนำ
บ่ขึ้น บ่ขึ้น
เออ เดี๋ยวซื้อเพิ่นผู้นี้มาฝากเด้อ ว่าซั่น <laughs> ผู้บ่าวก็ได้
คือว่าเจ็ดแปดคน
เขาว่า
สี่คน จักตอนมาเอาขึ้นได้บ่ฮู้ จักจักคนบ่ฮู้
เจ็ดแปดคน
ให้อยู่อันน้องเท่าพุ้น
แล้วก็
โอ้ย ตายแล้ว
กูเว้าแล้วว่า โอ้ย มาเกาะกูสิหีบก็เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เฉย
เฉย เจ้าของเฮ็ด บ่ได้คือบักอ้ายเด้ บักอ้ายนี่หายเลิกปานนี้เนาะ
เซาแล้วบ่ อาการเจ็บ
กำลังเริ่มตกเกล็ดสิเบิด
แต่ว่าความเจ็บได้แบบ
เออ มันยังอยู่กับบ่หลายเกล็ด
ยังน้อยหนึ่ง
ตัวนี้นี่สิเลิกกว่าหมู่ จังหวะนี้นะ ยังเป็นหนองอยู่เด้ เด้นะ มันยังอยู่บ่หลายเกล็ดปานใด
คือบอกคนไทเหนือมาเล่นนี่
นี่ ออกแล้ว ออกเอง ตัวนี้ตกแล้วพอมีเกล็ดขึ้นมาอีกมันบ่ดี
หากมีความรู้สึกอยู่ตอนนี้แบบว่ามัน
ว้าย มันก็เจ็บอยู่ใน
มันเจ็บทางใน ฮากมันยังอันนั้น
อันนี้โรคอันนี้มันเป็น
ฮากมันยังอยู่ทางใน
แต่ในพูด
เนี่ยอยู่ซื่อๆนี่ก็เจ็บนี่ เจ็บอยู่ใน
มันหัก
นั่งอยู่ซื่อนี่ แต่ว่ามันสิเจ็บบ่แฮง มันก็ค่อยลดลง ลดลง
กินยา
จั่งใดก็บ่ฮู้ ของกินยาไปนำเด้
สิเซาแล้วมันก็เริ่ม
โอ้ย เซาแล้ว เป็นปานนี้นะเซาแล้ว
คือว่า
คันตายนะตายแต่โดนแล้ว
มีแต่มันคันคุมื้อนี่นะ
จนว่าสิได้เดือนหนึ่งเลยบ่
เออ น่าเนาะ แม่น
เการับอยู่กับเกาคัน
จนได้เดือนหนึ่งแล้วบ่เซาสิไปไส
เกาแล้วเกาคาเสื้อได้
เออ
บ่ได้เกาอันให้เล็บถืกแผล
คันบ่เซานะบ่ได้อยู่ฮอดเดือนดอก คันบ่เซานะ
คันเอาเสื้อเฮ็ดโป่งอะ มันซูนมันสิคันๆ
ผัวอาเป็นผัวหนูนี่แหละค่ะบ่
หัดไว้นั่นนี่ใครแน่
จักไปใส่ผัวอาก็ได้
ผัวอาบ่อยู่
ไปบ้านน้องไผ่
เอาไปอีหยัง
เรียกขึ้นมา อู้แบะไปเนาะเนาะ
ออกพรรษานี่ยายจ้อยบ่เอาหมอลำมาบ่เนาะ ออกพรรษานี่เนาะ
ยายจ้อยจะเอาหมอลำเรื่อง
อันนั้นยังว่าอยู่ท่าเต้นหมอลำเรื่อง เออ
นี่ยังขึ้นสลองอันนั้น
ลูกแคน
สลองอันหัวแจกใหม่
มาจำคักแน่บ่แห้งอะ
ยังว่าท่าเต้นหมอลำเรื่อง ระวัง ระวังเด้อ เกิบมือเด้อ ระวังเด้อ
เพ่นกับไปเหม็นอยู่ว่า
เจ็ดเลย
เอาอันเบลมานำหน่อยเด้อ
เริ่มจับ เริ่มจึกจักๆแล้ว
พี่น้อง อาการปกติขึ้นมากแล้วนะคะ ดีใจ คุณอาแสดงเศร้าแล้ว
ขอบใจพี่น้องสุขุสุขคน
ดีกะมาแย่งผัวเพิ่นเฮ้อ
ขอบใจเยี่ยที่มันแซง
พี่น้อง คันแซงน่ะนั่นตายเลย คันบ่แซงน่ะตายไวอันนี้ได้
ตายพี่น้อง บ่ตายง่าย อย่ามันเอาผัว มันเอาผัวข่อย
โอ้ย ไผสิไปเอาบ่ผัวอาจารย์น่ะถามนี่ดู
แล้วจงนอกบ่ได้
แต่เอาก็เอาโลดเนาะ
ไปดีนำหมออยู่ไสเกาะ อยู่นาจารนี่
อยู่นาจารน่ะ ใครแน่ทางนอก
ว่าให้ตกเกล็ดมันเบิด ให้สิเซาๆทางในเนี่ย จักหน่อยจังสิไปปงค่ายลาวพุ้นแหละ เอาทางแห้งพุ้นแหละ
ทางก็เปื้อนเปื้อนไปเมื่อวานนี่
นั่นนี่พาสิไป
กระบุญได้ร้อย
กับผ่านแป๊บนี่
อยู่รถพุ้น
ปงค่ายลาว
บักมาหน่อยไม่เห็นยังนอนน่ะเนาะ
กะเราก็บ่ได้เว้าเอา
แล้วแต่เราว่าสิใส่
มีแต่เงินใส่ขันห้าแล้วว่าบ่ได้มีสินทุนไผว่าแล้วว่าอยู่
บ่มี
มึงถามแล้วแหละ
แล้วเฮ้ย
ก็บ่ได้ถามแหละ
หามนต์ก็เจ้าหลุย
เออ มึงบ่ได้ถามแล้วบ่
บ่ได้ถาม หากเราว่า แล้วแต่สิให้เราว่า
ต้นนี้มาลูก ตากพึ่งให้แม่นะ
ใกล้ๆอยู่บ่ ใกล้ๆเฮือนเจ้าอยู่
ทางในบ้านเด้ เฮือนอัน ทางเฮือนอัน นางบูดขายเครื่องเด้ เออ ข้างศาลานั่น อยู่ทางตะเวนออก เลยฮ้านขายเครื่อง ติดกับฮ้านขายเครื่องแหละ คนละฟากฮั้ว
ยายอยู่นำค่ำก็สิไปปงค่ายแล้วคือกัน
ไปปลงเบิดนั่นแหละ
เขาเจ้าจั่งบ่ลุย
เออ เหม็นใส่กระตุกไป
เดี๋ยวเพิ่น ก็ใส่ไปนำนิดนึงเฮ้ย
พอดีจักมื้อนี่นะ พอ 20 มื้อแล้วบ่
ไข้มานี่นะ
แต่บอกว่าเป็นมาตั้งแต่วันศีล ศีลตัวนี้ก็กลายมา
ศีลหยังเป็นนะ
ศีลเพ็งแต่พุ่นเด้
มันก็เพ็ง
บ่แม่น ศีลดับแต่พุ่นน่ะเนาะดำ
ศีลดับ
ศีลแต่เฮา
ศีลดับมาศีลเพ็ง
อย่าเว้า เว้าง่ายๆ คืองานแม่ใหญ่มี
เออ เริ่มมาแต่งานแม่ใหญ่มี งานแม่ใหญ่มีก็
ว่านั่งเลิก
วันศีลกันยังวะ
งานบ่ได้เว้าให้ไผฟัง
งานแม่ใหญ่มีก็วันศีลเนาะ วันศีลดับ
แม่ใหญ่มีตายกับวันศีลเนาะ กัวงานศพ
ไปงานอันแม่ตาย
กัวงานศพงานศพมาก็หลายงาน
กัวงานศพงาน
แม่มีงานแม่
เริ่มเจ็บๆ มาแล้วงานแม่มี
เออ มันเจ็บอยู่ทางในอยู่แหละ
แล้วมันไปกัว ไปกัวอันนั้นเด้ หลังจากแม่มีก็ไปกัวอัน
จากอย่างนี้แหละไปงานศพแม่ตา บ่จักเฮาไปกินนี่ลมโป่งโผบัดนี้เด้
ก็ว่ามาขึ้นว่ามัน
เออ มันก็มา
จะว่าเพิ่นสิตายแฮง ดีแต่บ่ตายพี่น้องเอ้ย
จนนั้น
บ่ได้ฮู้ จนแม่ตามาเว้า บ่ได้ให้เบิ่ง แม่ตามาเว้า เปิดให้แม่ตาเบิ่ง ตัวเองน่ะนอนอยู่แล้ว โอ้ แม่ตาเอ้ย ว่าเฮาน่ะบ่อยากสบาย อยากไปหาหมอ จะเป็นหยังเอื้อย แล้วเปิดให้เบิ่ง โอ้ย เอ้ยเอ้ย เจ้าจะไปหาหมอนั่น ไปหากยาอยู่บ้านอาจารย์นั่นมาใส่
ไปอยู่ไสบ้านอาจารย์
ก็ไปนี่เอื้อยนี่พาแม่ตาไป
เออ
ไปเอากับแม่ตา
คือว่าไปเป่านั่นหัวค่ำก่อนได้ จังได้มาหาแม่ตานี่ จังได้มาไปนะจ๊ะ
เออ ก็ไปในหัวค่ำก่อนแล้วเจ้ามาแล้วมาทาแล้วมันขึ้นอีกนะ
มาแล้วมาทามันบ่ลง มันขึ้น
เออ เจ้าสิตายอีกรอบสอง รอบสาม รอบสี่
ก็ว่าไข้ลงเลย อันบ่แม่นว่าเอายายอาจารย์
มันเย็น
เออ จะว่าได้นอน
ได้พักผ่อน
เออ ได้พักผ่อน แต่ว่า
เก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
มันยังเจ็บทรมานอยู่นะ แต่ว่า
อาการก็ดีขึ้นแล้วนะคะ อีกบ่นานก็
มันก็เจ็บแล้วเนาะ มัน
อีกบ่นานก็ไปเต้นหน้าเวที
ไปบ่อนนั่ง
อีกไม่ถึงเดือนค่ะ ออกพรรษาก็ไปเต้นหน้าเวทีหมอลำบ้านนาคองไผ่
เออ
แล่นหาผู้ชาย
หาแล่นไม้เท่านั้นบ่
แห้งอ่ะ นั่ง
ใช่ก็สิแล่น
ยาย ไปแล่นหาผู้ชายไป ใครตีแล่นปุ๊บแล่นใส่หนูตี หนูตีแล่นปุ๊บผู้ชาย
วันเพิ่นให้ยา เพิ่นให้ยาหรือให้
ยามากินกับมาทา เออ บ่ได้ซักให้ได้
ซักมันผิด
เขาก็ฮู้คือกัน
โอเค พี่น้องนี่เก็บไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งใหม่
เขาก็ฮู้เด้ว่าเป็น
อาการเพิ่นก็ดีแล้วจ้าเซาแล้ว
แสดงว่าเขาเจ้าเคยปัวเนาะ
เซาแล้ว
900,000